มาถึงผู้แข่งขันคนที่สามของวันนี้ครับ เธอเป็นแม่ค้าตาหวานที่มาพร้อมพลังเสียงอันทรงเสน่ห์ดาอัจฉราพร
พอกรรมการประกาศว่าน้องดาได้เข้าเป็นอันดับหนึ่ง ตอนนั้นรู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งในรอบนี้นะคะที่มาเจอเพื่อนๆหลายๆคนก็รู้สึกกดดันนิดๆนะคะเพราะว่า ทุกคนก็เก่งๆกันทั้งนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนภาคกลางเป็นคนที่ใช้สำเนียงภาคกลาง ทุกๆวันส่วนตัวน้องดาเองนะก็ใช้แต่พูดแต่ภาษาใต้ แต่พอมาร้องเพลงถึงแม้ว่าจะออกสำเนียงใต้แต่มันก็เป็นเสน่ห์ของของดาค่ะ
เด็กคนนี้อีกคนหนึ่งที่ ที่ที่ต้องบอกว่าเก่งมากนะฮะแล้วชีวิตเขาค่อนข้างไม่ร่ำไม่รวยแต่สู้นะฮะก็ฝากแฟนๆไมค์ทองคำตามเชียร์น้องด้วยครับ
ในแต่ละรอบที่ผ่านมานะคะน้องดาก็ ที่มาประกวดได้ก็เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่พี่ชาย แล้วก็ญาติญาติทุกๆคนนะคะช่วยกันผลักดันแล้วก็ออกค่าใช้จ่ายให้น้องดาได้เดินทางมา เพื่อที่จะประกวดในแต่ละครั้ง น้องดาก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่อยู่ข้างๆน้องดามาตลอดและคอยให้กำลังใจและช่วยเหลือน้องดามาตลอด น้องดาขอบคุณมากๆค่ะและน้องดาจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
และตอนนี้เธอพร้อมแล้วครับไปพบกับดาอัจฉราพร สวัสดีครับน้องดา เป็นครับวันนี้ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยนะฮะมาถึงการแข่งขันในวันนี้พิเศษกว่าทุกรอบครับเพราะผู้แข่งขันจะต้องร้องสองเพลงและเลือกหนึ่งเพลงให้คณะกรรมการตัดสิน เพลงที่เตรียมมาวันนี้เพลงที่หนึ่งคือเพลง
กรรมกรสอนลูกค่ะ
กรรมกรสอนลูกนะครับเพลงที่สอง
น้ำตาโนราค่ะ
น้ำตาโนราสองเพลงนี้นะฮะ แล้วที่มั่นใจแล้วเตรียมเลือกมาจากบ้านเลยจะให้คณะกรรมการตัดสินคือเพลงที่
เพลงที่หนึ่งค่ะ
เพลงที่หนึ่งนะฮะกรรมกรสอนลูก
ค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมครับ ไปพบกับน้องดาอัจฉราพรในบทเพลงแรกครับ กรรมกรสอนลูก
ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีข้าวกิน แม่ไปรับจ้างขุดดิน แบกหินเสียจนเจ็บบ่า เพื่อลูกหญิงชายได้กินกุ้งหอยปูปลา เปลี่ยนจากมาม่า ที่เป็นอาหารประจำลูกจะ ศึกษาเราเรียนให้ดี อย่าไปยกพวกต่อยตี หลีกหนีอารมณ์เบื้องต่ำแม่สั่งแม่สอนแม่วอนลูกเอ๋ยจงจำอย่าไปถลำท่องจำไว้เป็นตำรา งานหนักเพียงใดแม่ไม่เคยหวั่น เพื่อให้ลูกนั้น สำเร็จการศึกษา แม่อดลูกอิ่ม ลูกยิ้มแม่สุขุรา ถึงพ่อเจ้าไม่กลับมา แม่มีปัญญาเลี้ยงดู ไม่ขอยอมแพ้ในความยากจน กัดฟันเลี้ยงลูกสี่คน ไม่สนคำคนยาม ตำรับตำราแก้วตาจงตั้งใจดู แม่จะขอสู้จนกว่า สิ้นลมหายใจ
กรรมกรสอนลูกนะครับขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วย เอาละครับน้องดาเป็นไงเพลงนี้ที่น้องดาบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มั่นใจมากๆพอร้องจบแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกมั่นใจน้อยลง
เอ้าทำไมอ่ะยังไม่ร้องเพิ่งร้องเพลงแรกเองนะเนี่ย
เพราะเหมือนว่าเครื่องยังไม่ร้อน
อ๋อเครื่องยังไม่ร้อน
ค่ะ
อ๋อเป็นดีเซลนะฮะต้องต้องเหยียบคันเร่งบ่อยๆอืนอืนอืนบ่อยๆอย่างนี้สิลูกเอออ้าวเพลงที่สองเลยนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าเป็นยังไงนะ อ่ายังมีเวลาตัดสินใจนะครับเอาละครับมาถึงบทเพลงที่สองของน้องดาอัจฉราพรในบทเพลงที่มีชื่อว่า น้ำตาโนรา
จดหมายสีฟ้าจ่าหน้าของโนราเพน ครั้งแรกที่เห็น ตื่นเต้นลายมือจำได้ แต่พอเปิดอ่านน้ำตาก็พานจะไหล ข้อความขึ้นต้นลงท้ายความหมายคือเขาขอลา จดหมายหลุดมือ จบแค่นี้หรือรักเรา ทุ่มใจให้เขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่า ปัดทิ้งง่ายๆเหมือนดังปัดทรายบนผ้า แค่เพียงจดหมายบอกลาส่งมาแทนหน้า ของเขา คมความเศร้าก้าวขึ้นเวทีสวมบทวันนี้เป็นกินรีโดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเราร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลงต่างคนก็ตรงกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวได้ ถอดรูปโนรา น้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วนอ โน รา
น้ำตาโนรานะครับ ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะจ๊ะ เอาละครับเสร็จสิ้นไปสองบทเพลงแล้วเป็นไงบ้างพอร้องเพลงนี้จบแล้ว
เพลงนี้มั่นใจค่ะ
ก็มั่นใจนะ
ค่ะ
ตอนนี้จะต้องเลือกแล้วยังมีเวลานะฮะคิดให้ดีนะฮะอยู่ที่น้องดาแล้วครับพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ ถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วล่ะครับ และเพลงที่จะเลือกให้คณะกรรมการตัดสินคือ เลือกครับ
เพลงที่สองค่ะ
เพลงที่สองครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเลือกถูกหรือไม่ถูกนะฮะแต่มีเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดมาเป็นระยะเลยนะครับผม สรุปนะฮะเพลงที่สองก็คือเพลงน้ำตาโนราครับที่จะเลือกให้คณะกรรมการทั้งสี่ท่านได้ตัดสินนะฮะครูสลาครับเชิญครับ
สั้นๆก็คือตรงใจครับ เพราะว่า เห็นชัดเจนมากไม่รู้จะเป็นด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่น้องดาร้องเพลงที่สองได้ดีกว่ารื่นกว่าดีกว่าและอารมณ์เพลงดีกว่า กรรมกรสอนลูกครูมองว่าโดยทำนองของเพลงนี้นี่มันมีจุดที่ต้องลงต่ำเยอะมาก มีโน้ตต่ำเยอะมาก แต่ทีนี้เหมือนกับว่าโดยธรรมชาติเสียงของดานั้นเป็นคนตายต่ำนะฮะเพราะฉะนั้นภาพรวมเกือบค่อนเพลงมันเลยดูประติดประต่อกันไม่สนิท แต่มาเด่นชัดมากก็คือ น้ำตาโนราครูมองว่าอารมณ์เพลงเลยมาอันดับหนึ่ง แล้วก็เสียงหนูก็สื่อสารกับเรื่องราว นะฮะ ถามว่ามีอะไรที่ต้องซ่อมแซมไหมครูมองว่าอยู่ที่เทคนิคนิดๆเดียวหนึ่งการเปิดปากยังเป็นปัญหา ยังเหมือน มันน่าจะออกมากว่านี้แต่มันไม่ออก อันที่สองก็เล็กๆอีกเหมือนกันเรื่องการจับไมค์ หนูจะเผลอตลอดเอาไมค์ออกจากปาก เพลงแรกนี่ดึงลงมาจากข้างบนเลย ส่วนเพลงที่สองก็เหมือนกันพอจับอยู่อยู่ดีๆร้องไปร้องไปไมค์มาอยู่ตรงนี้ หนูไม่รู้แต่หนูต้องไปทบทวนและฝึก เพราะนี่คือ สิ่งที่มันจะประคองเสียงมาให้คนได้ยินมากที่สุดมันเป็นเรื่องเทคนิคง่ายๆเท่านั้นเองแต่ภาพรวมอารมณ์เพลงเสียงและก็การสื่อสารหนูดีมากและเพลงที่สองทำได้ดีกว่าเพลงที่หนึ่งครับ
โดนใจเลยฮะน้ำตาโนราครับ
โอ้ครับผม
ทั้งอารมณ์ทั้งลีลาทั้งหน้าตาและตอนท้ายทำได้ดังใจครูเทียมคือเขาลงไปในตัวของโนราชื่อเพ็ญแล้วฮะกรรมการนี่ครูเทียมนี่ลบคะแนนเลยจดใหม่เลยว่าเธอตีโจทย์โจทย์แตกแล้วครูหวังว่านะในหัวใจลึกๆเธอจะไปถึงฝันครับ
ขอบคุณนะครับ ผ่านไปสามครับเหลืออีกหนึ่งช่วงหน้ามาลุ้นกันต่อว่าคนสุดท้ายจะร้องเพลงอะไรและจะเลือกเพลงไหนให้คณะกรรมการตัดสินพักสักครู่ครับไมค์ทองคำครั้งที่สาม
หนัก เพียงใดแม่ไม่เคยหวั่น เพื่อให้ลูกนั้น สำเร็จการศึกษา แม่อดลูกอิ่ม ลูกยิ้มแม่สุขุรา ถึงพ่อเจ้าไม่กลับมา แม่มีปัญญาเลี้ยงดู ไม่ขอยอมแพ้ในความยากจน กัดฟันเลี้ยงลูกสี่คน ไม่สนคำคนยาม ตำรับตำราแก้วตาจงตั้งใจดู แม่จะขอสู้จนกว่า สิ้นลมหายใจ
กรรมกรสอนลูกนะครับขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วย เอาละครับน้องดาเป็นไงเพลงนี้ที่น้องดาบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มั่นใจมากๆพอร้องจบแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกมั่นใจน้อยลง
เอ้าทำไมอ่ะยังไม่ร้องเพิ่งร้องเพลงแรกเองนะเนี่ย
เพราะเหมือนว่าเครื่องยังไม่ร้อน
อ๋อเครื่องยังไม่ร้อน
ค่ะ
อ๋อเป็นดีเซลนะฮะต้องต้องเหยียบคันเร่งบ่อยๆอันอันอันบ่อยๆอย่างนี้สิลูกเอออ้าวเพลงที่สองเลยนะแล้วเดี๋ยวก็มาคุยกันว่าเป็นยังไงนะ อ่ายังมีเวลาตัดสินใจนะครับเอาละครับมาถึงบทเพลงที่สองของน้องดาอัจฉราพรในบทเพลงที่มีชื่อว่า น้ำตาโนรา
จดหมายสีฟ้าจ่าหน้ ของโนราเป็น ครั้งแรกที่เห็น ตื่นเต้นลายมือจำได้ แต่พอเปิดอ่านน้ำตาก็พานจะไหล ข้อความขึ้นต้นลงท้ายความหมายคือเขาขอลา จดหมายหลุดมือ จบแค่นี้หรือรักเรา ทุ่มใจให้เขาแต่เขาไม่เห็นคุณค่า ปัดทิ้งง่ายๆเหมือนดังปัดทรายบนผ้า แค่เพียงจดหมายบอกลาส่งมาแทนหน้า ของเขา คมความเศร้าก้าวขึ้นเวทีสวมบทวันนี้เป็นกินรีโดนเผา ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเราร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่าจะมาเข้าใจ โนราจบลงต่างคนก็ตรงกลับบ้าน เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวได้ ถอดรูปโนรา น้ำตาก็ยังรินไหล ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วนอ โน รา
น้ำตาโนรานะครับ ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะจ๊ะ เอาละครับเสร็จสิ้นไปสองบทเพลงแล้วเป็นไงบ้างพอร้องเพลงนี้จบแล้ว
เพลงนี้มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะ
ค่ะ
ตอนนี้จะต้องเลือกแล้วยังมีเวลานะฮะคิดให้ดีนะฮะอยู่ที่น้องดาแล้วครับพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ ถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วล่ะครับ และเพลงที่จะเลือกให้คณะกรรมการตัดสินคือ เลือกครับ
เพลงที่สองค่ะ
เพลงที่สองครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าเลือกถูกหรือไม่ถูกนะฮะแต่มีเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดมาเป็นระยะเลยนะครับผม สรุปนะฮะเพลงที่สองก็คือเพลงน้ำตาโนราครับที่จะเลือกให้คณะกรรมการทั้งสี่ท่านได้ตัดสินนะฮะครูสลาครับเชิญครับ
สั้นๆก็คือตรงใจครับ เพราะว่า เห็นชัดเจนมากไม่รู้จะเป็นด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่น้องดาร้องเพลงที่สองได้ดีกว่า
มาถึงผู้แข่งขันคนที่สามของวันนี้ครับ เธอเป็นแม่ค้าตาหวานที่มาพร้อมพลังเสียงอันทรงเสน่ห์ดาอัจฉราพร
พอกรรมการประกาศว่าน้องนาได้เข้าเป็นอันดับหนึ่ง ตอนนั้นรู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเข้าเป็นอันดับที่หนึ่งในรอบนี้นะคะที่มาเจอเพื่อนๆหลายๆคนก็รู้สึกกดดันนิดๆนะคะเพราะว่า ทุกคนก็เก่งๆกันทั้งนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนภาคกลางเป็นคนที่ใช้สำเนียงภาคกลาง ทุกๆวันส่วนตัวน้องนาเองนะก็ใช้แต่พูดแต่ภาษาใต้ แต่พอมาร้องเพลงถึงแม้ว่าจะออกสำเนียงใต้แต่มันก็เป็นเสน่ห์ของของนาค่ะ
เด็กคนนี้คนหนึ่งที่ ที่ที่ต้องบอกว่าเก่งมากนะฮะแล้วชีวิตเขาค่อนข้างไม่ร่ำไม่รวยแต่สู้นะฮะก็ฝากแฟนๆไมค์ทองคำตามเชียร์น้องด้วยครับ
ในแต่ละรอบที่ผ่านมานะคะน้องนาก็ ที่มาประกวดได้ก็เพราะว่ามีคุณพ่อคุณแม่พี่ชาย แล้วก็ญาติญาติทุกๆคนนะคะช่วยกันผลักดันแล้วก็ออกค่าใช้จ่ายให้น้องนาได้เดินทางมา เพื่อที่จะประกวดในแต่ละครั้ง น้องนาก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่อยู่ข้างๆน้องนามาตลอดและคอยให้กำลังใจและช่วยเหลือน้องนามาตลอด น้องนาขอบคุณมากๆค่ะและน้องนาจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
และตอนนี้เธอพร้อมแล้วครับไปพบกับดาอัจฉราพร สวัสดีครับน้องดา ไปครับวันนี้ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยนะฮะมาถึงการแข่งขันในวันนี้พิเศษทุกรอบครับเพราะผู้แข่งขันจะต้องร้องสองเพลงและเลือกหนึ่งเพลงให้คณะกรรมการตัดสิน เพลงที่เตรียมมาวันนี้เพลงที่หนึ่งคือเพลง
กรรมกรสอนลูกค่ะ
กรรมกรสอนลูกนะครับเพลงที่สอง
น้ำตาโนราค่ะ
น้ำตาโนราสองเพลงนี้นะฮะ แล้วที่มั่นใจแล้วเตรียมเลือกมาจากบ้านเลยจะให้คณะกรรมการตัดสินคือเพลงที่
เพลงที่หนึ่งค่ะ
เพลงที่หนึ่งนะฮะกรรมกรสอนลูก
ค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมครับ ไปพบกับน้องดาอัจฉราพรในบทเพลงแรกครับ กรรมกรสอนลูก
ลูกเอ๋ยวันนี้คงมีข้าวกิน แม่ไปรับจ้างขุดดิน แบกหินเสียจนเจ็บบ่า เพื่อลูกหญิงชายได้กินกุ้งหอยปูปลา เปลี่ยนจากมาม่า ที่เป็นอาหารประจำลูกจะ ศึกษาเราเรียนให้ดี อย่าไปยกพวกต่อยตี หลีกหนีอารมณ์เบื้องต่ำแม่สั่งแม่สอนแม่วอนลูกเอ๋ยจงจำอย่าไปพลำท่องจำไว้เป็นตำรา งาน